สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ต้องรักนะคะบรรเลลิเกค่ะ วันนี้ก็คือแบบว่าอยู่เบื้องหลังเวทีลิเกจริง ๆ เลยนะคะ นี่ก็มากับน้องสาว
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
ครับผมคือ
เป็นผู้ชาย
ครับผมอรชรครับคือการแสดงครับนะคือการแสดงครับผม
อรชรครับ อ๋อ นี่คือที่แต่งตัวนี่คือแบบว่าเขา
การแสดงครับ
จริง ๆเขาไม่ได้เป็นนะคะ
ครับผม
ไม่ได้เป็นผู้ชาย
ผมเป็นผู้ชายครับ
อีดอกมันผู้ชายมาหล่อเชียว
คือการแสดงครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่ผมคิดว่าผม
เป็นเนอะ
ครับแต่ผมจริงไม่เป็นครับ
ไม่ได้เป็น
แล้วเจ๊ผมมาด้วยครับ
อ๋อนี่มาช่วยงานเจ๊
ครับ ใช่ครับเจ๊กับแม่ไม่ยกผมมาครับ
อ๋อก็คือต้องเป็นแบบ
นี่เป็นจริงป่ะครับ
โอ้นี่ไม่ได้เป็นผู้ชาย
ก็ได้ไง วิปริต
เนี่ยนะ อย่าให้เจอได้พวกกระทงกระเทยนี่นะ เตะให้
นี่ ถ้าเจอแล้วเตะพูดได้เลยว่า เตะเป็นร้อยจ้ะเพราะว่าเยอะมาก
แล้วเนี่ยเวทีบนเวทีนี้ไม่มีใครเป็นนะคะ ดูนี่นี่ก็การแสดงเป็นไหมคะ
นี่พระเอก
นี่เป็นพระเอก
ใช่ครับ
นี่พระเอกลิเกนะคะ
ครับ
นี่คือพระเอกนะคะ
อันนี้ก็พระ
นี่พระอะไรคะ
มเหสี
ค่ะ เจอกันนะคะหน้าเวทีนะคะ
เจอกันครับผม
เจอกันค่ะ
ครับ
1 2 3